บานเปิดแบบไม่มีเสากลางสีเทาซาฮารานะครับผม ก็เปิดบานที่ 1 บานที่2นะครับหลังจากเปิดนะครับในช่องระหว่าง 2 บานนี้ก็จะไม่มีเสาตรงกลางนะครับ ให้เกะกะนะครับ ก็จะได้พื้นที่การระบายอากาศมากขึ้นนะครับ เวลาปิดก็นะครับปิดจากขวามาซ้ายนะครับผมเป็นระบบ multi-point lock นะครับผมก็ปิดเรียบร้อยก็จะมองเป็นเหมือนหน้าต่าง 2 บานติดกันนะครับผมแต่ว่าจริงๆก็นะครับไม่มีเสาแบ่งตรงกลางครับผม ก็เดี๋ยวมุมมองด้านนอกนะครับ เปิดบานแรกนะครับ ก็จะเปิดได้กว้างนะครับ 90 องศานะครับ เปิดบานที่ 2 นะครับ ก็จะได้มุม ที่กว้างแบบนี้นะครับ ไม่มีเสากลางนะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของ บานเปิดนะครับ มาดูระบบการล็อกนะครับ เป็นระบบ multi-point lock นะครับ ก็คือล็อกครั้งเดียวนะครับ 2 จุดนะครับ อาจจะ 2 จุด 3 จุดนะครับ แล้วแต่ความสูงของบานนะครับ ก็จะทำให้บานแนบสนิทได้มากขึ้นนะครับ ก็มีตัวรับล็อกอยู่ทางด้านข้างนะครับของเฟรมนะครับผม เมื่อเรา หมุนนะครับจับมือจับนะครับ บิดล็อกนะครับ ตัวนี้ก็จะเลื่อนล็อกพร้อมกันนะครับ ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกแล้วก็แข็งแรงปลอดภัยนะครับผม นี่ก็นะครับส่วนบานพับนะครับ ก็จะใช้บานพับสแตนเลสนะครับ304 แท้ไม่เป็นสนิมนะครับของกินลองครับผม ก็จะ ช่วยในการ เปิดปิดนะครับ ได้สะดวกนะครับไม่ติดขัดนะครับผม ส่วนตรงกลางรอยต่อของบานแรกนะครับ ก็จะมี ชุดกรอบบานกระทุ้งแบบไม่มีเสากลางนะครับ ก็จะซ่อนอยู่ในบานแรกนะครับ เพื่อที่จะรับนะครับบานที่2นะเวลาเราปิดบานที่ 2 เข้าไปนะครับ ก็ส่วนนี้ก็จะไปซ้อนทับกันพอดีครับทำให้ประสิทธิภาพในการกันน้ำกันเสียงกันลมนะครับ ได้เป็นปกตินะครับชุดบานตัวอย่างวันนี้นะครับ จะติดตั้งที่อำเภอคำชะอี